เบิ่งฝาลายครับพี่น้องโอ้ย ลายเห็ดหยังอ้อนี่ พี่น้อง
ว้าว
เบิ่งขาพี่น้อง
เห็น
โอ
เห็นพี่เจยเก็บ้เนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งดอกนี่
เห็น เห็นสาวเจยเก็บแม่
บุดอก โอ้เดี๋ยวได้ติดจริงไหม
ได้เก็บแบบพี่เจยแล้ว เห็นพี่เจยเก็บมีแต่ขายาวๆ
เบิ่งขาพี่น้องโอ้ หมานเลยพี่น้อง นี่ช่วงนี้ สองจูมงามป้านนี้ก็หมานแล้วเด้อพี่น้อง โอ้
โอ้ย
ย งามเพียงครับพี่น้อง ขาไหมโอ้ยมือนี้หมานบังนี้อีก
เนี่ย บังนี่เด้อพี่น้องโอ้ย
โอ้ ยขา อีโถอีแม่
งามงาม
ครับกราบสวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ช่องเบสไลฟ์สไตล์สุขุสุขคนครับวันนี้มาพบมาพอกับบาวเบสสาวลินครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ามื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับพี่น้อง อยู่ไม้ใดก็เบิ่งกันเอาครับ <laughs> บ่บอกคือเก่าครับพี่น้อง บอกผิดกันบ่ได้ครับอันตราย
ถามในคอมเมนต์เด้อจ้ะ
โอเคครับ ก็ <coughs> มื้อนี้ก็มา หาแบบว่า บ่ฮู้คือกันว่าสิพอเฮ็ดหยังครับมื้อนี้เพราะว่า ฝนก็ตก เนาะ ตกดีพร้อมมื้อวานนี่ นี่ก็วันที่สิบหกครับเดือนมิถุนายนสองห้าหกแปดครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มื้อ รุ่นโศกรุ่นลาบครับมื้อนี้ <laughs> ผู้ใดดวงดีก็คอมเมนต์มาบอกว่าเบนเด้อครับผู้ใดหมานมื้อนี้ โอเคครับ ก่อนไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาเบสสาวลินนำเลยครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บาเบสสาวลินได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับ บาเบสก็ขอขอบคุณครับทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะครับที่สนับสนุนบาเบสสาวลินครับขอบคุณหลายๆครับ ไป มื้อวานก็บ่ได้มากันย้อนว่าฝนนี่แหละครับ ตกเบิดมือเบิดเว้นครับตกปล่อยๆตกกระปิกระป้อยนั่นแหละบ่บ่บ่ตกแห้งครับ ก็เลยบ่ได้เข้าป่าเลยครับ อ่ะโอเคครับมื้อนี้เป็นรุ่นน้ำบาเบสสาวลินครับว่าสิมานหลายปานใดครับ สิได้เต็มตาพูนตาบ่เนาะครับไปไปเบิ่งกับบาเบสสาวลินกันเลยครับผมไป เอาละครับดอกแรกแห้งมันครับพี่น้อง โอ้ ให้มันพูนตาเต็มตาเด้อครับปัจจุบันนี้โอ้เห็ดเขาไข่
งามแฮง
ดอกแรกแห้งมันครับผม
โอ้ย อันนี้บ่เอาเนาะ
เลือกเอาที่ดอกที่เอาได้แข็งแข็ง
งาม
โอ้ย เห็ดแดงนะขายยาวได้นี่ แต่ว่าขามือนี้คือจังบ่ยาว
ค่ะ โอ้ย
โอ้ยขาถือ แมงกิน เห็นบ่ ขาเพิ่นสียาวยาวเลย เนาะ แล้วก็สีชมพูงามงาม
หัวกิ่ง
พอกิน
โอ้ย กุดเลย
มึงดอกนี้ <coughs> เอาขาขึ้นหน่อยแท้ อู้แต่ขาตันดีเลยเนาะแข็งโป๊ก โอ้
โอ้
งาม
ย
งามงาม
อึ๊บ โอ้น้ำที่สัง
ฝนตกใส่เมื่อคืนนี้ เมื่อวานเมื่อคืน จุ่มงามอีกแล้ว โอ้โห
ลองมากินเด้อ
อู้ มึงพี่น้อง ไงจุ่มไงจุ่มไง โอ้โห โอ้โอ้โอ้เอา ขายคนละฝากด้วยพี่น้อง พี่ โอ้
โอ้ย
อืม อืม อืม
โอ้ย
เฮ็ดมาเมื่อวานบ่ได้เนาะ
อืม
บานเบิด ก็สิได้ดอกน้ำงามเลยเนาะ พี่น้อง
ว้าว
เบิ่งขาพี่น้อง
เห็น
โอ
เห็นพี่เจยเก็บ้เนาะ
มึงมึงมึงดอกนี้
เห็น เห็นสาวเจยเก็บแม่
บูดอก โอ้เออเดี๋ยวได้ติดกิ่งไหม
ได้เก็บแบบพี่เจยแล้ว เห็นพี่เจยเก็บมีแต่ขายาวๆ
เบิ่งขาพี่น้องโอ้ หมานเลยพี่น้อง นี่ช่วงนี้ สองจูมงามปั้นนี่ก็หมานแล้วเด้อพี่น้อง อืม อุ้ยเหงือกแต่ขาครับพี่น้อง ถือฝนเมื่อวานว่ายืดเอายืดเอาเลยเนาะซาลิน
โอ้ นี่
งามโพดเบิ่งยาวกว่านิ้วสาวลินอีกเอา เบิ่งทีละ งามแห้งงามโพดงามโพ สองจูม โอ้ย เป็นเสือนอนกันพ่นเลย โอ้ยมึงจูมนี่พี่น้องเอ้ยบลม ช่วงนี้โอ้ยแดงหนาหลายครับพี่น้อง
มันมีมาติดหญ้าติดง่ายดีแท้ อันนั้นเอา
ปวกขาวขาคน
ปวกตับ
ฮะ
ปวกตับ
แม่นบ่
ดอกเดียว ไม่มีดอกบางงามแท้
ยังว่าผมมาเมื่อวานเนาะ ทางฝนมาตกก็คือสิได้มามันๆอยู่นี่ มีแต่ดอกงามๆเลยแหละเมื่อวานเนาะ
จ้ะ ตุ่ม
มื้อนี้เร่งบ้านนี่กำลังอ่ะ อืม แรงปรุงลงมาเลย มาเบ็ด ปิดไปรอบที่แล้วบู๊ย งามแห้งครับพี่น้องกู มาเบ็ดลอยสาวลินปิดไว้บ่บอกเราเด้นี่ รุ่นขาเบิ่งเด้อพี่น้อง ฝนมาใส่พอดี ตอนนั้นมาเบ็ดเก็บไว้นี่ดอกซ้ำอยู่กล้วยนี่เองมาเบ็ดปิดไว้ ว้าว ปิดบ่บอกสาวลินอีกบานเลยพี่น้องเรียบร้อย อันนี้สาวลินก็ปิดเจ้าของไว้เด้อตอนนี้ แต่ขาคือจัง จงปงจริงเปียงแท้
ปวกกินหมด
เอาได้บ่เนาะ เอาได้บ่
ได้
โอ้จอบพงซื่อๆเนาะ
โอ้ย
เอาขาหลุดปอดเลยวะ
งัดงัด
แม่งยังตอมือ เอาพี่น้องโอ้
มามือเดียวเนาะ
เว้นมือเดียวเองได้นี่โอ้โห
เสียดายแห้งเด้
ขันมาตอนเนื่องก็คือสิดอกงามๆเนาะสาวลินเนาะ
โอ้หัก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  คือคนเมาเหล้าเถอะมันยาเถอะละ
มีดกับปลาตะฟอง มือนั้นบ่พอข่อยยางมานี่แล้ว แต่ขาคือบ่ใช่ <laughs> ขาไป
ดอกไง
ขาเดียบแต่คือ
นะ
จุ่มงาม แบบนี้ก็ไข่แน่อยู่เนาะ พอจุ่มพอบ้านพอจุ่มพอจับบ้านยังสิครับพอเป็นตามีแห้งยางอยู่ <laughs> นี่ก็ลงแน่ละว่า โอ้ย ขึ้นมาได้ติดห่างไหม
ว้าวค่ะ
ลองนี้แล้วปิดไว้ จะรอมาเบิ่งมืออื่นครับพี่น้อง เบิ่ง โอ้โหกระโดดดง
โอ้โห
บ่ขยำเป็นเสือไปล้น โอ้ยงามแฮง
โอ้โห มาเด้อขวัญเอ้ย มายามใดก็บ่ทันเพิ่นเนาะ รอบนี้ได้เก็บตั้งสามดอก
สู่สายไต่เข้าไปได้ แต่ตอนนี้สายเหนือท่านแล้วเด้อ โอ้ยเห็ดผึ่งเขาคาเตี้ย
เห็ดผึ่ง
เฮ้ย
มันไม่กินหอม
ไป เห็ดผึ่งเขาคาเตี้ยเลยเนี่ย
โอ้ยขามันบ่ยาวเนาะ
งัดเอาปานเห็ดเพาะ
เอ้ย
แปลงกันหลายนะพี่น้อง
เลือกเอาแต่ดอกงาม
เอาคัดเอาเลยเนี่ย เอาแต่ลักษณะดอกนี่สิกำลังกำลังงะ นี่ แบบนี้งามครับพี่น้อง นี่ ดอกกำลังงะ นี่เบิ่ง เห็นปะ เอาเบรกก็ได้เก็บไปหลายเติบ รวมๆไป นี่ มาเบรกใส่ตะกร้าหลายเติบเลย เก็บเห็ดแป้งเห็ดแดงครับ จุ่มแดงนะเห็ดผึ่งเขาวันหนึงนี่ มารวมอยู่ร่วมกันกับบาวเบสนี่แหละไป มืดเลย
โอ้ยมามื้อนั้นบ่เห็นพี่น้อง
มาเมนี่กับบาน
บาน
มาเบิ่งดอกนี้ โอ
โอ้โห
้ เป็นไงครับพี่น้อง ว้าวบานหนึ่งจุ่มหนึ่ง ฮ่าเอา งามงามงาม
โอ้โหขาแม่
อ้วนตุ
สาวดินวะ
อวบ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 
โอ้ย
โอ้
ตุปุ
ย ตุปุดีขนาด ดอกนี้พี่น้อง อู้แต่หลังแหล่ดีได้เนี่ยเบิ่งหันหลังดิ ปื้อ
เอาตามา
ดอกงามงาม
เอ๊ะ
นี่ครับโอ้
โอ
ย
้ย
งามเฮงครับพี่น้อง ขาไหมโอ้ยมือนี้หมานคัก เบิ่งนี่อีก
เนี่ย บังไม่ได้พี่น้องโอ
โอ้โหขา
้ ย
อีโถอีแม่
งามงามงาม
โอ้ย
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 บ่ใหญ่เนาะ
พองามๆเลยละ ลงดอกหนึ่งตัวนั้น โอ้ย อือหือ อือ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ระวังมดแดง เอา เขาผิดทางเลย
เออ เขาผิดทางเนาะ นี่ปักดักเออ
อืม
ปักดัก
นี่ยัง โอ้ถึงไม่แหลมปักดากที่นั่น
โอ้ย
มันเป็นหูหรือเปล่า โอ้งามโอ้ย
อือ
โอ้โห
โอ้ย
สุดยอด
ใจ
สิบริวารเสือซะบ่ดอกนี้ มึงดอกนี้พี่น้อง โอ้หุ่นวานกันพ่นเออเกิดใหม่หลายๆเดี๋ยวบัดนี้ เอา นี่ก็จะเสยโอ้ย
มันขึ้นทางอย่างเงี้ย มันขึ้น โอ้ย
โอ้งามอยู่ตัว
ทำไมสิบ่ใหญ่เนาะ
โอ้ ขาบุ่ม
โอ้ย
โอ้ไปมันเชื้อปะ ตัดหอดหมดนี้เลย เอาละ อืม ยุงยุงเริ่มปวนแล้วครับพี่น้อง โอ้
ดูนี้ เมียเมาเหมือนเฮงบ่
เก็บเห็ดจนขาบ่มีแหงยางแล้วสาวลิน <laughs> สะดุดตุบตับตุบตับอยู่ บักใหญ่เลย
โอ้บอกแล้ว
เอาไว้รอบที่แล้ว
อย่าจุง
อันนี้ก็เขาเฝ้าไข่แล้วครับพี่น้อง อันนี้ต้องจอบเบิ้ง โอ้ยเบิ้งไกลๆบ่รบกวนเด้อ ขอเบิ้งซื้อ อุ้ยนั่นออกคือเขา อุ้ยโทษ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 บ่ยุ่งแล้ว มีใครเขายังอยู่คือเก่า สามฟองครับพี่น้อง โอ้ขอโทษขอโทษบ่รบกวนแล้วครับ เขาย่างหนี้พุ่นละพุ่นนะ พุ่นย่างไปหาสาวลินละ โอ้ขอโทษหลายๆแค่จะอยากถ่ายซื้อ
เมื่อย ทั้งเมื่อยทั้งหนัก โอ้ย
ดอกน้อย จุ่มหน่อย
เอาไว้ก็บ่ได้แล้วเนาะ
หลังสีน้ำตาลล่ะเขาสีเน่าแล้ว
อืม บอกว่ามา ติดกระตาไปบ่ได้
อืม
โอ้ย
สาวลินหลับผู้เดียว สองกระตาเลยพี่น้องหอบแห้งๆเลยครับ ให้บ่าวเบสถือมุนแท้ๆ ไป
ถือไม้ให้นะ
บ่าวเบสเกิด หอบภาระเจ้าของกันยังเมื่อยฮะ
ถือไม้ให้นะ ถือไม้ให้นะ
อุ้ยอุ้ยขา อุ้ย ขาให้ล่ะ
นี่เอาได้ดอก
โอ้โห ไวขึ้นพ้น อุ้ยเบิ่งดอกนี่พี่น้อง
มันขาเด้อ
โอ้ยขาไปจัมโบ้แห้ง นี่อีกดอกนึง
โอ้ย
อุ้ยขา
ติดขางามๆ โอ้ย
โอ้ย งามแห้ง มาพี่น้องมาเบิ่งผลงานครับพี่น้องมานี่อุ้ยความอลังการ อันนี้เอาเดี๋ยวเบิ่งย่อยๆกัน อันนี้สิเป็น
เห็ด
เห็ด
แป้งเห็ดขาวไข่เห็ดแดง
เห็ดแป้งเห็ดขาวไข่เห็ดแดง แล้วก็เห็ดเขียว
โอ้เขียวดอกนึง
เออเห็ดขาวไข่ก็จะเป็นเห็ดขาวไข่บ้านครับอยู่ในนี้ครับ รวมกันครับเป็นเห็ดรวมๆนะครับ แล้วนี้มาเบิ่งครับ มันมีเห็ดเผิงนั่นแหละเออในนี้ แล้วกันนี่
เห็ดเขาไข่ล้วนๆ
นี่สาวลินบอกว่าดีใจแห้งครับพี่น้องเบิ่งครับนี่เห็นบ่ขายาวๆนี่ สาวลินว่าได้เก็บคือพี่เจยแล้วว่าซั่นคือจังสาวเจยนะนี่
โอเค
อุ้ยหมาน <laughs> สาวลินมาได้จับได้บายเลยครับพี่น้อง โอ้พี่เจย <laughs> สาวลินภูมิใจแห้งเด้อครับพี่เจย <laughs> อ่ะโอ้สรุปมาหมานครับพี่น้องนี่สองกระตาพูนๆครับ นี่เห็ดกับไข่จุ่มครับไอ้
กำลังงะ
กับกำลังงาครับพี่น้องโอ้ อลังการครับพี่น้องความหมาน โอ้โหมาสองคนมื้อนี้ก็ถือว่าคุ้มเนาะ
หมานสุดๆ
ซ้ำตกพุลตาพูนๆไป
<laughs>
<laughs> มาเน่ง อ่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาเบสาวลินนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บาเบสาวลินในคลิปใหม่ๆนะครับ บาเบก็ขอขอบคุณครับทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับที่สนับสนุนบาเบสาวลินครับขอบคุณครับและก็บาเบก็ขอขอบคุณทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟซีใหม่เอฟ
เอฟซีใหม่
ซี ในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับที่สนับสนุนบาเบสาวลินครับขอบคุณครับบาเบกับบ่มีหยังแล้วบาเบก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปพอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ